ใส่ไก่ ใส่ไก่ตอนใหญ่ๆเลย มา มา กินข้าวแลง ชิมเบิ่ง ชิมเบิ่ง ส่ำนี้พอ มาเด้อพี่น้อง ข้าวแลงนำกันเด้อครับ แกงวุ้นเส้น อยู่ อยู่ประเทศลาวเขาเอิ้นแกงร่อน คนละร่อน แต่ไก่ก็สิประมาณว่าไก่ก็เฒ่าแล้วนี่